สวัสดีค่ะ ครูติ๋วสาวบ้านนาจ้า วันนี้นะคะเราก็ขายไก่ทอดหมดกันแล้วนะคะ แล้วก็มาที่บ้านแล้วนะคะ แล้วก็ล้างคงล้างของอะไรเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะอาบน้ำพักผ่อนกันนะคะ ก็คือแบบว่าวันนี้ก็คือแบบว่ามีเรื่องประหลาดใจมากเลยนะคะ ก็คือแบบตกใจมากนะคะ ในสิ่งที่แบบว่าโอ้โหแบบขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างนี้นะคะ คือเราไม่เคยรู้มาก่อนนะคะว่า ทำไมแบบ เอฟ ซี เราหายไปไหนนะคะ ในช่วงเวลาหนึ่งหนึ่ง ปกติแบบคนจะดูไลฟ์สดเราเยอะมากนะคะ คือแบบทีนี้หายไป แล้วแบบ เอา เอฟ ซี เราหายไปไหนนะคะ เราก็ตกใจอยู่นะคะ แล้วทีนี้พอวันนี้นะคะ คือแบบเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะคะ เอฟ ซี เรากลับมาค่ะ แล้วบอกเหตุผลว่า ทำไมเขาหายไป โอ้โห แบบว่า ปลาเน่าตัวเดียวนี่เหม็นทั้งคลองจริงๆนะคะ เราก็เพิ่งรู้ว่า โอ้โห แบบการที่แบบว่าเรา เราไปคบกับคนไม่ดี คนอื่นก็จะมองเราไม่ดีด้วยนะคะ ทั้งๆที่เราไม่ได้เป็นเหมือนเขานะคะ เราไม่เคยที่จะแบบว่า ไปว่าใครก่อนนะคะ ถ้าแบบ เขาไม่แบบมาแบบว่าว่าเรานะคะ ว่าเราก็คือเราก็ชี้แจงในส่วนที่เราไม่ได้ทำนะคะ ก็คือแบบ มาว่าเราเสียหายหายเราก็ต้องชี้แจงนะคะ เหมือน เหมือนวันเนี้ยที่แบบ ที่พี่บ่าวเขาออกมาพูดอย่างเงี้ยนะคะ ก็แบบทำให้ทุกคนได้รับรู้นะคะ เพราะว่า อันนี้คือเขา เขาเข้ามาทางพี่บ่าวนะคะ คุณติ๋วก็ ทำตามมารยาทนะคะ ทุกคนก็คือแบบอ่ะ ถ้า ถ้าพี่บ่าวเขาคิดว่า อ่ะ เขาแบบจะคบกับคนนี้อ่ะ เราก็ ไม่ได้ว่าเขา เราก็ อ่า ให้สิทธิ์ของเขาไปนะคะ เราก็ อ่า ถ้ามีอะไรที่แบบดีหรือไม่ดี เราก็คอยตักเตือนเขานะคะ เพราะว่าบางคนนะคะ ชอบมาด่าครูติ๋วนะคะ แล้วก็มาว่าครูติ๋วว่า อ่า เป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ ก็คือคุณไม่ได้รู้จักครูติ๋วดีนะคะ คุณจะมาว่าครูติ๋วไม่ได้นะคะ ถ้า อ่า การที่คนเราไม่รู้จักกันนะคะ แล้วมาด่ากันนะคะ คือกรรมใดใครก่อคนนั้นก็ต้องรับไปนะคะ อันนี้คือครูติ๋วแบบขอบอกไว้ก่อนนะคะ ครูติ๋วให้อภัยทุกคนนะคะ แต่ว่าผลบุญผลกรรมที่ทุกคนทำก็ทุกคนก็รับไปนะคะ <laughs> คือเราไม่ติดใจอะไรใครนะคะ เราไม่ได้ไปแบบอยากยุ่งอะไรกับใครมากมายนะคะ เพราะว่าทุกวันนี้เรามีความสุขดีค่ะ หนึ่ง เรามีบ้านอยู่ค่ะ สอง เรามีเงินเดือนใช้ค่ะ เรา สามนะคะ เรามีคนที่เรารักและก็รักเรานะคะ คือแบบ เราก็มีข้าวกินค่ะ แล้วก็แค่นี้เราก็มีความสุขแล้วนะคะ เราไม่ได้แบบว่าอยากไปแบบทะเยอทะยานแบบว่าอยากเด่นอยากดังนะคะ คือการทำคือการทำ YouTube นะคะ ก็คือแบบเราก็ทำเพื่อแบบ อ่า แต่ก่อนเนาะ แต่ก่อนแบบ ด้วยความที่ อ่ะ พี่เบียร์เขาทำก่อน ทีนี้คุณติ๋วก็ทำตาม แต่ก่อนพี่เบียร์เขาจะแบบไปทำงานเยอะมาก เขาจะไม่มีเวลา อ่ะ คุณติ๋วก็พอมี YouTube ขึ้นมา คุณติ๋วก็มีอะไรทำนะคะ แล้วก็ได้คุยกับคนนั้นคนนี้ มันทำให้เราหายเหงานะคะ ตอนนั้นน่ะ แต่ทุกวันนี้เรา เราก็ไม่ค่อยเหงาแล้วนะคะ เพราะว่าการไปทำงานของเราในหนึ่งวันนะคะ มันไม่เหงาเลยค่ะทุกคน มันจะแฮปปี้มากนะคะ เพราะว่าหนึ่งการพูดกับเด็กสิบสองคนนะคะ เหมือนคุยกับคนร้อยคนนะคะทุกคน คือมันไม่เหงานะคะ แล้วเราก็แบบต้องแบบว่าขอบคุณแบบว่าขอบคุณ เอฟ ซี มากเลยนะคะ ที่แบบว่าเข้าใจเรานะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้เราเหมือนเดิมนะคะ เราก็ยังรัก เอฟ ซี ทุกคนนะคะ เราก็ ใครดีมาเราก็ดีไปนะคะ เราก็คือ คืออย่างว่าแหละเนาะ คนเราต้องยึดมั่นในคุณงามความดีนะคะ ต้องมีศีลธรรมด้วยนะคะ ถึงจะดำรงชีวิตให้มีความสุขได้นะคะ ทุกคน โอเคค่ะ เดี๋ยวครูติ๋วขออนุญาตพักผ่อนก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ